ช่วงเช้าวันนี้นะคะมี ม็อบประมงค่ะวันนี้นัดรวมตัวกันนะคะทั้งทางน้ำและทางบกค่ะเพื่อที่จะไปแสดงพลังกันบอกว่า พวกเขาเนี่ย ต้องการให้ทางบริษัท SPRC รับผิดชอบกันมากกว่านี้นะคะในการจ่ายเงินชดเชยหรือว่าเยียวยาจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่เกิดขึ้น 25 มกราคมค่ะ แต่ว่าวันนี้ตามกำหนดเดิมเนี่ยนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเดินทางมาที่จังหวัดระยองแล้วก็มาที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยค่ะแต่ว่าล่าสุดยกเลิกภารกิจไปแล้วนะคะแต่ว่าจะใช้วิธีการซูมแทนแต่ว่าทั้งกลุ่มประมงก็ยืนยันว่าวันนี้จะยังคงนัดรวมตัวกันอยู่ค่ะ ทางกลุ่มที่เดินทางกันมาทางเรือเนี่ยเขาบอกว่า เดินทางออกกันมาเนี่ยจากบ้านใครบ้านมันนะคะก็ประมาณสักตี 3ตี 4แล้วค่ะส่วนทางบกเนี่ยนัดเจอกันที่หน้าโรงงานในเวลาประมาณ 8 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 6:30 นะคะตอนนี้ดิฉันสังเกตเห็นค่ะว่าเรือประมงเนี่ยค่ะหลากหลายรอบทิศทางเลยนะคะกำลังมุ่งหน้ามากันที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
มันก็หนักอยู่นะ เพราะว่าทรัพยากรพวกปลาพวกหมึกที่ว่าเราทำทุกวันมันได้ ในระดับที่ว่า โอเคโอเค แต่พอน้ำมันรั่วมานี่ มันหายแล้วนะ มันหายไปเลย มันลดลงค่อนข้างเยอะนะ ช่วงเวลาเดือนกว่าๆมาเนี่ย ที่ตั้งแต่รั่วมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ตั้งแต่รั่วมาเนี่ย
แล้ว
แล้วมันมี ผลกระทบเยอะเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะประมงพื้นบ้านอย่างเดียว ทางห้างร้านทางโรงแรม อะไรก็เป็นเหมือนกัน
นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำมันรั่วนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เรามาวันนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นแนวท่อนะครับ แนวท่อของ เขานะครับ แนวสีแดงนะครับ จุดสีแดงมาถึงที่ โรงงาน ที่โรงกลั่น
ค่ะ
เส้นแดงเส้นป่านี้นะครับ นี่คือเป็นประมาณว่าแนวท่อเขานะครับ จนเข้ามาที่โรงงานนะครับโรงกลั่นที่นี่
มันก็สาหัสกันนะครับ เพราะว่าไอ้สัตว์ทะเลมันก็หายไปเลยครับ ประมาณวันเกือบ20 โลอะ แต่ทุกวันนี้ไม่มีเลยครับ วัน2 โลเองครับ ว่าให้เขาเยียวยาให้เขาดูแล มั่ง อันนี้เขาเสนอมาแต่ว่ามันไม่เท่าที่ พวกเราจับได้จับของได้ใช่ไหมครับนายกเขาไม่มาแล้วครับ
มีอะไรอยากจะบอกถึงนายกบ้างคะ
นายกมาผมก็อยากให้นายกมาดูแลมั่งเหมือนกันแหละประมงพื้นบ้านนะครับ ให้ ผมก็อยากให้เขามาดูแลบ้างเหมือนกันครับ
ตอนนี้ค่ะเป็นบรรยากาศการรวมตัวกันนะคะ ของกลุ่มประมงพื้นบ้านค่ะ ที่มีการนัดหมายกันวันนี้นะคะ ในช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกาค่ะ ที่บริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดค่ะ โอ้โหจำนวนเรือจำนวนมากเลยนะคะ ที่มารวมตัวกันตอนนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกาเศษแล้วค่ะ